พ่อกับแม่เขาบอกว่าเออให้มาก่อนมาตรวจดูว่าเออยังไงจะคลอดตอนไหนวันไหนอะไรเงี้ยไปมาเมื่อวานสามมดลูกเปิดไป3 เซนแล้วเออกูว่าเออ ไอ้เหี้ย ถ่ายรูปไว้ไหม มีอยู่แต่ว่ามันจะอยู่ในเมมอ่ะไม่ได้เอามา มึงมาเห็นตัวจริงเลยเหรอ เออ เออกูก็ยังนึกไม่ถึงเลย ก็ตอนพยาบาลบอกกูยังอึ้งฮะถ้า3 โลเออกูยังไม่ค่อยเท่าไหร่นี่3 โลนึงแบบ เออ <laughs> แต่เด็กผู้ชายตัวใหญ่ไม่เป็นไรหรอกแต่นี่กูก็ดูไม่ออกนะว่าใหญ่หรือเล็กอ่ะ อืม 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 <laughs> เออ อืม เออเออโอเค เออเออถ้ามาไม่ถูกก็ค่อยโทรถามกอล์ฟอีกทีกัน เออโอเคบ๊ายบาย
อืมเป็นไรคะลูก อืมอืม
แต่เป็นบอกคลอดไปได้ยังไง3 โล1พี่มัน
อืม
พี่มันเพิ่งคลอดไปไง
อืม
แล้วแบบ บอกว่านี่คิดว่าพี่มันคลอดตัวใหญ่แล้วนะ3
สนับสนุนโดย
โล 70
True Root
อันนี้ 3 โล
อืม
Coffee
1ไอ้เนี่ยมึงแบกท้องไงวะ
FC 24 ชั่วโมง
กูก็ไม่รู้เหมือนกัน
ลัคกี้โฮมรับสร้างบ้านสร้าง
อืม
<laughs> ไอตอนแบกไม่รู้เรื่องหรอก
บ้านสร้างดีไลกี้โฮม
อืม
ไอตอนคลอดก็อื
คาสตรอลแมกนาเทคปกป้องทันทีตั้งแต่สตาร์ท สมูทอีคลีนดูแลริ้วรอยแผลเป็น โยโกฮาม่ายางรถยนต์ระดับ
ให้นมไม่กิน
เมื่อกี้อะ
ไฮเพอร์ฟอร์แมนซ์
อืม
ฟูจิโกะเทรนใหม่ดูกล้องวงจรปิดผ่านมือถือ
ของเต็ม
มันตัวเอง
หาหมอฟันเฉพาะทางคิดถึง LVC Dental
ไหนเขาบอกจะเอามาล้างตัว อืม
นะ
จะเอียงเหรอจะกลับเอียงวะ